สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนดุขคนมาเฮตตาม,มีกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ,ะใส่มักเผ็ดกระเทียมเกลือเป็นนัวน้ําตาลลงไปเนาะทุกคนเนาะก็ได้มักกินโดยสารไ่ได้กระปุงได้ตามใจมากเลยเนาะทุกคนเนาะใส่ได้ตามใจมากเลยแล้วก็ตามด้วยกะปิเนาะทุกคนเนาะกับกะตัมตัให้อ่ามักเผ็ดกับกระเทียมและเอียดดีก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะใสะ่มักเล่นลงไป โบโบ,โบมักเล่นพอให้มักเล่นมันแตกนะทุกคนเนาะแล้วก็จีไซมักหนาวทุกคนกินรสซัวไม่ได้ก็ปลูกในตตำเจมักนลยได้ทุกคนมะมองเอลิทิลินก็คิดจะกินตำมีแบบบานเห่านะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เลยคิดจะมาตำมามีใบใบนะทุกคนเนาะมีใบใบรสด,ดงเดิมอันนี้ก็เป็นมีใบใบที่ลวกแล้วนะเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ตามด้วยผักที่ลวกแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ดได้มากินผักไมไก็ใสไปได้ตามใจมากเลยแล้วก็จะมีลูกซีนกุง้งปูอัดแล้วกาปลาแซลมอนนะทุกคนเนาะแล้วก็คาด์ดบ่ได้ก็จะเป็นพุงพ่งอ่ะโค้งอ่ะมีใบใบเนาะทุกคนเนาะเวลาใส่พุ่งอันนี้ลงไปน้ามันจะมีอ่ากินห้อมแบบวาลซาร์แบบรสเดนเลยเนาะทุกคนเนาะ เวลาเราใส่เครื่องปรุงไลๆ่ๆกิซีทุกคนก็ระวังวิตามินเข้มน,นะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องใส่น้ำปลาและปลาแดกอีกตื้นหน่อทุกคนเนาะแล้วจาคาดบปได้กรมนน้ำมันโค้งมีไวๆในนัเนาะทุกคนเนาะเพิ่มความหอมให้กับกะตัไมีของหัวขนาดเลยตามด้วยน้ำปลาและปลาแดกนะทุกคนเนะะาะผู้ใดกินสปปรสชาติไม่ได้ก็ใส่ได้ตามใจมากเลยเด้อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะคนคุเลกุเลให้มันเข้ากันดีเลยเนาะทุกคนเนาะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะซีมเอาให้มันได้ดังใจหมักในน้ทุกคนเนาะมักอลุษสาดเ่ได้การเพิ่มติมเข้าไปได้วยเลยทุกคนติดตามที่ใจของมักในน้าทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จีเอามาเทใส่ถ้วยกันเลยทุกคนน้าแซบคาหน,หน้าในน้ทุกคนเนาะต่ำมีไวไวผู้ได้เคยกินเดรแซบเด้อทุกคนใส่ตอนเน้นๆในหน้ทุกคนเนาะมีกุ้งมีลูกซีนม,มีปูอัดมี เซลมอนนะทุกคนเนาะดแ,แลเรียบร้อยแล้วมามองเอลิทิลินก็นจะเอามักฑุดินมาหอยหน้าแบบนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็ตามด้วยห้อมบัวเจียวนะทุกคนเนาะเป็นขวามมักเฉพาะตัวข้อมามองเอลิทิลินเดอร์ผู้ได้ยัางาบทันเคยลองเอาใส่กินก็นลองอไปใส่กินลองมืงดอด้วยทุกคนรับรองว่าแซฟทึกใจแน่นอนนะทุกคนเนาะแล้วจะติดใจคือมามองเอลิทิลินเดอร์ทุกคนวันนี้เฮาจะกินไปพร้อมๆกันเลยทุกคน ทุกคนมาเด้อกินตำมีใบไวนมะมงเอลูจินนะทุกคนเนาะปลาแซลมอนตัวคำตูตูเลยนะทุกคนเนาะแล้วก็ตามด้วยลูกซีนนะทุกคนเนาะลูกซีนที่เ่าเฮ็ดไใบมือนั้นเนาะสำหรับผู้ใดอยากได้ซูทเห็ดลูกซีนกรอบๆเด้งๆก็เข้าไปกดเบิ่งได้เลยนะทุกคนเนาะมะม เด็ดดินก็มีคลิปวิดีเห็ดลูกซีนให้ไว้แล้วน่าทุกคนนอะกทุกคนก็กดเข้าไปเบ่งได้เลยติดตามได้เลยนะ่าทุกคนนอะกรับรองว่าแซฟทึกใจแนะ่นอะนทุกคนคิดฮอดบ้านนะ่ทุกคนนอะกคิดฮอสตอนซวยกี่ซีมืเมื่อส่วนไปกินตําส้มตําม,มีอ่าตำข้าวปุ้นหัวโล่งนะ่ทุกคนนาะโอ้ยวราเราคิดฮอดบ้านเนะี่ยทุกคนแซฟค่ะใส่ตอนเน้นเนนะ้ทุกคนเนาะมากินอนนจ้ก็ะใส่ไปได้ตามใจมากเลย ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆนะทุกคนเนาะจำนำ้ำปลาแดงทุกคนแสบขัดทุกคนคำตัวต,วตวเลยนะทุกคนเนาะมามองเอลินเอลินกอจขิขอาจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอเวอร์อาิเอนตต